ครับ ผมช่างเบลชอชุมพล วันนี้วันอาทิตย์รถทริปอย่างเดียววัยรุ่น นะครับ ก็ เจอแล้ว แก้ฝาสีวาล์วนะครับ งานงานแก้ฝาวัยรุ่น ผมไม่อยากแนะนำให้วัยรุ่นใช้ฝาตัวราคาประหยัดเลยนะ อยากให้ใช้ที่คุณภาพสูงขึ้นมาหน่อยนะครับนะ มันจะง่ายต่อการไล่วัยรุ่น ต่อการซ่อมแซมต่อการปรับเปลี่ยนนะฮะ อ่าเช่นเนี่ยเราซื้อฝาตัวราคาประหยัดมาใช่ป่ะ สิ่งแรกที่เราเจอคือสปริงวาล์วนะครับสปริงวาล์วเล็กกับอ่าเล็บวาล์วจมนะครับ ที่เจอ คือประกอบเสร็จปั๊บกระเดื่องค้ำนะครับ กระเดื่องค้ำให้ให้วัยรุ่นสังเกตดูให้ดีนะวัยรุ่นนะสังเกตตรงนี้ดูให้ดีมากๆเลยนะ บางทีเราหลายๆคนลืมไปไงมันค้ำอยู่นะครับ มันค้ำอยู่มันค้ำอยู่ ให้เราเปลี่ยนเป็นของสปาร์คนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นของสปาร์คมันจะทำให้เล็บวาล์วเราสูงขึ้นมา อ่าเราสูงขึ้นมาวาล์วเราก็จะสูงขึ้นมานะครับเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนรีเทนเนอร์สปาร์คใช่ป่ะ ในกรณีที่เราไม่ยอม เปลี่ยนสปริงอ่าเราเราไม่ยอมเปลี่ยนสปริง นี่เห็นป่ะมันจะไม่ลงวัยรุ่น มันจะไม่ลงเพราะสปริงเขาเล็ก นะครับสปริงเขาเล็กวงในเขาโตแค่สิบสองเองนะครับนะ นะครับ เสร็จนี้เรามาเปลี่ยนวัยรุ่น เป็นสปริงนี่สปริงที่โตสิบเก้านะครับนะ วงนอกสิบเก้าข้างในสิบสี่ เอาวัยรุ่น ข้างในข้างในสิบสี่นะครับนะ มันก็จะลงกับ รีเทนเนอร์สปาร์คได้พอดีเลย นะ มันก็จะเรียบเลยนะ นะครับ ให้หามาลองเปลี่ยนดูวัยรุ่นงานงานแก้นะครับนะ ส่วนในนี้ก็ วัดซีซีเปิดพอร์ตปกตินะครับ เกียร์นั้นก็ ให้ลื่นๆหน่อยแล้วกันนะครับนะวัยรุ่นรถรถซิ่งอย่าอย่าเน้นอย่าเน้นอย่าเน้นฟิตเกินนะครับนะอย่าเน้นฟิตเกิน ก็ส่วนเฟืองบิด นี่เฟืองบิดที่อย่างอย่างที่บอก ให้เลือกของแท้วัยรุ่น ให้เลือกที่มีร่องฟันลึกๆนะครับนะร่องฟันลึกๆถ้าของราคาประหยัดนะร่องมันร่องนี้มันจะต่ำนะครับนะถ้าของราคาสูงหน่อยครับก็จะลึกลงมาจะช่วยปัญหา โซ่หลุดอ่าโซ่หลุดเพราะรถสีวาล์วหลายๆคนต้องเจออะถ้าทำรถสีวาล์วถ้าใช้ตัวไอ้นี่ของราคาประหยัดเนี่ย มันจะหลุดใช่ป่ะโซ่หลุดวาล์วโค้ดอีกแล้วนะครับให้เปลี่ยนใช้ของแท้ไปเลยวัยรุ่นลงทุนหน่อยเจ็บหน่อยแต่มันไม่จบเอ้ยมันจบนะครับนะมันจบก็ลองไปไล่ดูวัยรุ่นไม่มีอะไรยากหรอกครับอย่าคิดไปเองเข้าใจป่ะทำก่อนทำไม่ได้ทักมาโทรมาผมช่างเบลชอชุมพล